นี่ทุกคนล้อขายได้แล้วนะครับ ลายนี้ครับล้อนิสโฟกันโน่านะครับผมนะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆครับผมนะนี่ครับผมเอาล้อมาล้างให้เสร็จสรรพครับทุกคนนะ นี่เดี๋ยวก็ จะ เก็บล้อสี่ล้อนี้เข้ากล่องแล้วก็เอาไปใส่ท้ายรถแล้วดูว่าที่จุของสัมภาระหลังท้ายรถของ Camry จะจุหมดทั้ง4ล้อได้ไหมครับทุกคนครับนี่ก็ไม่รู้นะไม่รู้จริงๆอันนี้ลองเลย เพราะว่าล้อนี้เป็นล้อของ HRV คันเก่านะครับทุกคนมันจุไม่ได้ มันใส่ได้แค่ล้อเดียวนะครับทุกคนครับมันต้อง แบกเอามาใส่ในที่นั่งผู้โดยสารครับนะครับเดี๋ยวผม เอาล้อเก็บใส่กล่องก่อนนะครับทุกคนครับ มาทุกคนเรามาลุ้นกันนะครับผม อย่างแรกเลยก็ต้องเอา ของทั้งหมดออกก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะพออยู่แล้วนะครับสำหรับ ล้อ4ล้อนี้นะครับนะ โอเคเอาของทั้งหมดออกก่อนครับ ทุกคนครับ จัดอยู่นานอยู่พอสมควรนะ เฮ้ยจริงๆมันน่าจะตั้งได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะนี่ได้3ล้อครับ นี่นะ1 2 3เดี๋ยวลองตั้งดูว่ามันได้ไหม คือสรุปว่าจัดยังไงก็ได้3ล้อครับทุกคนก็ยังดีกว่าคันเก่านะ คันเก่าใส่กล่องนี้ได้แค่กล่องเดียว <laughs> แล้วก็ ไปใส่ข้างใน3ล้ออันนี้คือเปลี่ยนมาครับใส่ข้างหลัง3ล้อแล้วก็ ใส่ตรงที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังล้อเดียวครับทุกคนนะอ่ะโอเคสรุปว่า กว้างกว่า HRV ครับ <laughs> โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปส่ง ล้อให้กับลูกค้ากันครับ หลังจากที่ เราไป ส่งล้อให้ คุณลูกค้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ ขากลับก็ รถติดครับ เราก็เลยลอง Adaptive Cruise Control ของ Toyota Camry 2.5 Premium เลยทุกคนนะครับ อันเนี้ยก็คือ ลองดูว่ามันจะแม่นยำแค่ไหนที่ผมตรามาดเอาไว้นะว่ามันไม่ได้เรื่องเลย นะครับแต่มันก็เนี่ยนะมันก็ถึงจุดหยุดนิ่งนะสิ่งที่มันไม่เรื่องมันก็คือแบบพวกเลนนะ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนมันเอียงซ้ายเอียงขวาเยอะไปหน่อยทุกคน เนี่ยครับตอนนี้ผมใช้ Adaptive Cruise Control อยู่นะครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ดูเนาะ มันก็จะเบรกเองทุกคนนะครับ แล้วก็เบรกถึงจุดหยุดนิ่งด้วย นะครับ ก็คือเวลาเราเซตเราต้องเซตปุ่มนี้เนาะปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้ ซึ่ง ความเร็ว ที่ตั้งต้นที่จะต้องเซต Adaptive Cruise Control ได้ก็คือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ รถหยุดให้หยุดนะครับ แล้วพอรถคันหน้าไปก็ เราก็ ไปตามความเร็วของรถคันหน้านะครับผมนะก็คือใช้ความเร็วแปรผันกับรถคันหน้าครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรอยู่ รถแล้วมันเบื่อ <laughs> มันเบื่อก็เลยมานะครับ อัดคลิป หายง่วงหน่อยครับทุกคนนะครับ รถติดมากเลยมันไม่อยู่บนทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ เฮ้ยตัว5115เหมือนกันเหมือนกัน ทะเบียนเหมือนกันแต่ข้างหน้าไม่เหมือน นะครับโอ้ดู โอ้แดงเถือกเลย ไม่รู้แดงอะไรเหมือนกันครับ นะเราก็ทดลอง Adaptive Cruise Control ไปเรื่อยๆนะ เพราะนั้นก็คือ ก็ให้มั่นใจได้ว่า ถ้าเรื่อง เตือนกันชนหรือแบบจุดหยุดนุ่งหยุดนิ่ง ตามความเร็วแปรผันอัตโนมัติอะไรเงี้ย ผมว่า ก็โอเคนะ อันนี้คือถ้าถึงจุดหยุดนิ่งปุ๊บ แล้วรถมัน ไม่เคลื่อนต่อเราต้องแตะคันเร่งนะครับ แตะคันเร่งหรือกดปุ่ม resume ครับ มันก็จะไปต่อได้นะ มันไม่ได้ฉลาดถึงขนาดว่า พอเราถึงจุดหยุดนิ่งปุ๊บ แล้วรถข้างหน้าไปต่อแล้วเราจะไปตามได้นะก็คือส่วนใหญ่ผมจะใช้ แบบแตะคันเร่งเอานะครับ ทุกคนเนาะ ก็ถ้าอยู่ในระหว่างทาง ตรงเนี่ย go straight เนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยแหละนะครับ แต่สิ่งที่ ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ก็คือว่าการ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนเวลาแบบว่า เดี๋ยวแตะคันเร่งก่อนอันนี้มันก็ไปต่อ การควบคุมรถให้อยู่ในเลนน่ะมันจะแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเพื่อให้ เรดาร์มันจับแบบแปลกๆทุกคน เนาะมันไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น นะครับ Adaptive Cruise Control Toyota Safety Sense เวอร์ชัน3.0 ของ Toyota Camry 2.5 ครับ